ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บุญธรรม Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ ไขข้อสงสัย นอนสวดมนต์ นอนฟังธรรมะ ได้บุญหรือได้บาป ที่น้อยคนจะรู้ ท่านผู้ฟังคะ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ทางช่องขอนำเสนอ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ เสริมกำลังใจ และเป็นอีกหนึ่งแง่มุมสำหรับผู้ที่สนใจค่ะ การนอนสวดมนต์นอนฟังธรรมะจนหลับไป จะได้บุญหรือว่าได้บาป ฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเรามีคำตอบจากหลวงพ่อฤาษีลิงดัง ที่ลึกซึ้งมาก และน้อยคนจะเคยได้ยิน สงสัยกันไหมคะว่า การนอนสวดมนต์กับการนอนฟังธรรมะจนหลับไป เราจะได้บุญไหม หรือว่าจะได้บาป วันนี้เรามีคำตอบโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสุง จากการสนทนาธรรมของหลวงพ่อ มีผู้ถามหลวงพ่อคะ หนูไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิค่ะ คนที่ไม่มีเวลาไม่มี นอกจากขี้เกียจ ถ้ากลางวันทำงาน แล้วกลางคืนก็ติดธุระ บางทีนั่งสมาธิ ลูกก็กวน จะไปนั่งทำไมให้ลูกมันหลับเวลานอนสมาธิทำ ทั้งนั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้ามต้องนั่งเสมอไปใช่ไหม จริงๆแล้ว ถ้าเรามีสมาธิก่อนหลับสักสองนาทีก็พอใจแล้ว สมาธิไม่ต้องการมาก ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรว่า สารีบุตตะ ดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดมีกิจว่างจากกิเลสวันหนึ่ง ช่วงขณะกิจหนึ่ง เราขอกล่าวว่า บุคคลนั้นเป็นผู้มีกิจไม่ว่างจากฌาน เห็นไหม ก็มัวแต่เอาเรื่องนั่งเขา ว่าอีตอนนอนนั่นแหละ นอนสบาย หัวถึงหมอนปุ๊บ นึกถึงนะโมตัสสะภะคะวะโต นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทธ หาย หายใจออกนึกว่าโธหาย สองสามครั้งก็พอแล้ว จิตไม่นึกถึงใคร แค่นี้ใช้ได้ ทุกวันขอยืนยันว่า ลงนรกไม่ได้ และจะไปนิพพานหลักคะ ง่ายนิดเดียว แบบนี้ต้องใช้วิปัสสนาญาณช่วยก่อนนอน ปุ๊บ นึกว่า เกิดนี่มันเป็นทุกข์ งานทุกอย่างนี้มันเหนื่อย มันเป็นทุกข์ ให้การเกิด มีร่างกายมีทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก ขอไปนิพพานชาตินี้ แล้วภาวนาว่าพุทโธ นี่ง่ายนิดเดียว แล้วก็อย่าคิดว่าใช้เวลาเล็กน้อยไม่มีผลนัก เวลาป่วย ป่วยมากๆ อาการเครียดจะตายถึงจะยังไม่ตายก็ตาม แต่ทำถ้าจะตายอารมณ์นี้ทั้งหมด มันจะรวมตัว และจิตจะเป็นสังขารุเปกขาญาณ จะวางเฉย แต่ถ้าถามว่าตำราไหน อาตมาประสบมาเอง เพราะเคยตายมาหลายครั้ง ชินถ้าถึงวาระนั้น มันว่างหมด เฉยๆ ไม่ต้องเอาอะไรไปบังคับมันหรอก มันจะเฉยหมด คนก็เฉย สัตว์ก็เฉย วัตถุธาตุสมบัติเฉยหมด ก็คิดว่า แม้ร่างร่างกายมันจะตาย จะสนใจอะไร มันเฉย มันเฉยจริงๆแล้ว ก็มีหลายคนที่มีสภาพแบบนี้นะ หลายๆคนหายแล้วก็มีภาระยุ่ง เขาเลยบอกว่าไม่น่าหายเลย น่าจะป่วยอยู่เรื่อยๆ แล้วตายไปเลยใช่ไหม ไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ดีกว่าคนไปนั่งเป็นนานๆ แต่ตอนที่นั่งหลับตาไม่แน่นัก ภาวนาหรือนินทาใครก็ไม่รู้ ถ้าจะเอากันจริงๆ ภาวนาให้หลับจะดีมาก ก็ถือว่าเราเป็นผู้ทรงฌานทุกวัน ถ้าถามว่าภาวนาใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้าพุทธไม่ทันโทแล้วล่ะยิ่งดีใหญ่ เขาต้องการนัก จิตเข้าถึงฌานเร็วอันนี้ เขาต้องการนัก จิตเข้าถึงฌานเร็ว ฉันว่าแล้วคนที่ไม่มีเวลาคือคนขี้เกียจ ว่าไง มีเวลาเยอะไปอีก ใช่ไหม หลวงพ่อคะ ถ้าทำแบบหลวงพ่อว่าก่อนนอนและเวลาตื่นเช้าอย่างเดียวจะได้ไหมคะ ก็เหลือแล้ว แล้วจริงๆแล้ว มันเหลือและ แล้วจริงๆนะ คือจิตเวลานานให้มันบริสุทธิ์จริงๆใช่ไหม อีกแค่ สองสาม นาทีก็ช่าง ต่อและอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำได้แล้วจะรวมตัวไม่ไปไหน นี่มันรวมเลยเข้าไปสะสมตัวเลย แต่ถ้าเรานั่งครึ่งชั่วโมงดีไม่ดีสมาธิไม่ได้สองนาทีละ ไม่บ้าง บวชบ้าง ตอนภาวนาให้หลัก นี่สมัยก่อนที่ยังฝึกอยู่ที่หลวงพ่อปาน ท่านส่งไปหาอาจารย์ต่างๆ ทุกองค์สอนเหมือนกันหมด บอกว่ามันเป็นวิธีที่ได้กำไรมากที่สุด ภาวนาจนหลับนี่นักแล้ว หลับกี่ชั่วโมงเขาถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ และอารมณ์มันจะชิน พอตื่นขึ้นมาปุ๊บทีนี้ การทรงสมาธิเป็นฌานมันมีสามชั้น
ฌานหนึ่ง สอง สาม มีสามอย่างละเอียดเราจะสังเกตได้ เวลาตื่น พอตื่นปุ๊บเต็มที่บังคับให้ภาวนา แสดงว่าขณะที่หลักเราเข้าถึงฌานอย่างละเอียด ทีนี้พอตื่นปุ๊บเราภาวนาเองทันทีเลย โดยไม่ต้องบังคับตื่น รู้สึกตัวเต็มที่นะ อย่างนี้เวลาจะหลับเข้าถึงฌานอย่างกลาง ถ้าว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นมันภาวนาออกมาเลย อันนี้เข้าถึงฌานละเอียด เป็นเครื่องพิสูจน์ง่ายนีสะดวกดี ได้กำไรมากข้อสังเกต ดูพระที่ได้แล้วท่านสอนไม่ยาก ที่ไปเรียนกับท่านละนะ เหมือนกันหมด ถามว่า หลวงพ่อครับ ทำไมสวดไม่ยากเหมือนในตำราบอก กูไม่ได้ถือตำรามาสอนนี่ว่า ก็ถือความจริง สมัยก่อนท่านใช้อย่างนี้นะ ตอนยังหนุ่ม กูไม่ถือตำรานี่ว่า ตำราอ่านไม่ออกตาไม่เห็น ส่วนความจริงหมายความว่า ส่วนที่ท่านได้มา แล้วท่านทำได้แล้วใช่ไหม ท่านเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรควร อย่างไหนมีประโยชน์มาก อย่างไหนมีประโยชน์น้อย นั่งเป็นชั่วโมงไม่ใช่จะมีประโยชน์ทั้งชั่วโมง สังเกตดู เดี๋ยวมิงก็มา เดี๋ยวกูก็มา แทรกเข้ามาเรื่อย อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์เข้าถึงฌานหรือไม่ถึง อีกตอนหลักที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความรู้ทั้งหมดที่คถาครุฑนำมาสอน ไม่ใช่ของใหม่ มันมีแล้วในโลก คือคนนี้มีสมาธิอยู่แล้ว สมาธินี้มีทุกคนนัก ฌานนี้มีทุกคน เพราะคนหลับได้ คนไหนหลับได้คนนั้นมีฌาน ถ้าจิตไม่สนุกสงบถึงฌานก็จะไม่หลัก ขณะที่หลักนี้จิตต้องเข้าถึงฌาน ให้คำว่าสมาธิคือตั้งใจ เวลานี้เรากินข้าวรู้ว่ากินข้าวนี่ก็เป็นสมาธิ หนูอยู่บ้านเปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อฟัง แต่เวลาฟังแล้วเผลอหลับไปจากนี้จะเกิดประโยชน์หรือเปล่าคะ นอนฟังธรรมะจดหลัก แสดงว่าธรรมะทำให้จิตสงบแล้วก็เข้าภวังค์ไปเลย ซึ่งจะว่าดีก็ดี จะว่าไม่ดีก็ได้ ที่ว่าดีเพราะจิตสงบทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ ที่ว่าไม่ดีเพราะเป็นการสร้างนิสัย ต่อไปพอฟังธรรมะที่ไหน หรือจิตสงบเมื่อใดจะเกิดอาการโง่ได้ง่าย ถ้าอย่างนั้นควรทำอย่างไรคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า นั่ง นอน ยืน เดิน เขาไม่ได้ห้ามนอนฟังไปให้หลับไปเลย ยิ่งดีใหญ่ ฟังเทศไม่ทันจบก็หลับไป เทศก็ว่าไปตามเรื่องตามราวนั่นแหละ จิตเป็นฌาน ถ้าฟังแล้วรำคาญ มันจะหลับได้ไหม ถ้าเกิดความเพลิดเพลิน จิตจะหลับเรื่อยไป พอถึงฌานปั๊บตัดหลับเลย อันนี้ประโยชน์ใหญ่ แบบนั้นก็มีประโยชน์อยู่บ้างใช่ไหมคะ การเปิดธรรมะฟังบ่อยๆก่อนนอน จนเผลอหลับไปอย่างน้อยในช่วงแรกของการฟัง เราจะยังได้รับการฟังธรรมะ จะได้เรียนรู้คำสอนอยู่บ้าง เป็นการขัดเกลาจิตใจตนเอง จะช่วยให้นอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย ก่อนเข้านอน เสียงสวดมนต์หรือเสียงการบรรยายธรรมนั้น เป็นถนนที่ราบเรียบ ช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุขสงบสบาย ได้ช่วยนอนหลับได้อย่างผ่อนคลาย เป็นช่วงของคลื่นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกสุขสงบสบาย ร่างกายรู้สึกปลอดภัย และได้รับการพักผ่อนเต็มที่ การฟังธรรมเพื่อประโยชน์ที่สุด คือการใช้ความรู้สึกของเราไว้ตรงนั้น ไม่ต้องส่งจิตออกภายนอก แม้จะส่งหาผู้เทศก็ตาม ถ้ารู้สึกอยู่กับตัวเราเอง เราตั้งใจไม่ไปคาดหมายหรือปรุงแต่งอะไร เมื่อท่านเทศเรื่องอะไร เราก็จะรับเอาโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความอะไรมากมาย เพราะในขณะที่ฟังจิตของเราย่อมได้รับความสงบ และจิตที่สงบจะเกิดความสุขในขณะที่เทศ จบการสนทนาธรรมสุดท้ายนี้ แม้เพียงชั่วลมหายใจก่อนนอน ที่ใจเราน้อมระลึกถึงพระรัตนตรัย หรือเสียงธรรมะที่กล่อมให้ใจเราสงบหลับไปอย่างผ่อนคลาย สิ่งนั้นไม่สูญเปล่าค่ะ เพราะจิตที่สงบย่อมเป็นแหล่งก่อเกิดบุญอยู่เสมอ ธรรมนั้นอยู่ที่ใจเรา ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน หากมีสติก็มีธรรมะอยู่แล้ว ขอน้อมกราบปฏิธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตอีกครั้ง ต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งดีงามๆ มีสติกับทุกลมหายใจ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง เจริญในธรรมทุกย่างก้าวค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ